ตายขึ้นมาจะทำยังไง โธ่สุริฉันเอ้ยทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้ย
เฮ้ย
พี่เสือก็ช่วยอะไรไม่ได้สักอย่าง
เฮ้ย
เออ
ทำอะไรวะ
ว่าไง
เดี๋ยวไปบอกกับสุริฉัน ว่าตอนเนี้ยเจ้าตายแล้ว
อ้าว เจ้าตายก็จ่ายรอบวงดิ ไม่เป็นไร
เฮ้ย บ้าเหรอไม่ได้เจ้าตายอย่างนั้น
ไม่ต้องอะไรงั้น
หมายถึงแปลว่าเจ้าเนี่ยทรงสวรรคตแล้วให้ไปขอขมา
เอาไปกราบศพ
ไปกราบศพ
แล้วมึงจะเอาหน้าอะไรไปบอกน้องมึง
เดี๋ยวไปแม่หน้าร้อนเนี่ยแหละ
หน้าร้อนเหรอ
ตีกูทำไมเนี่ย
หน้าร้อนบ้าอะไรเมื่อเย็นฝนตกลืม
ตกเหรอ
ตกดียุทธยาตกบันไลไปวอดไป
ไม่รู้บ้านกูร้อน
ฟ้าผ่าด้วยแถวบ้านกู
ไง
เออ
ใครอยากรู้เนี่ย ไม่มีใครอยากรู้เลย
กูพูดให้ฟังไงว่าฝนมันตก
เดี๋ยวร้องไห้เข้าไป
ร้องไห้ร้องเป็นไหม
ไม่ร้อง
ไม่เคยร้องไห้เหรอ
ไม่เคยไม่เสียใจจริงๆไม่ร้อง
ไม่เคยร้องไห้ใครเลย
ไม่เคย
ไม่เคยเลยอะ
ไม่เคย
แล้ววันนั้นหน้าห้องน้ำใครร้อง
อันนั้นเปิดซีดี
อ๋อเปิดซีดี
ดูซีรีส์แล้วมันร้องไห้ตาม
มา
พี่เสือพี่เสือ
มือมา เอาผมใส่หน้า ไปยังพอแล้วไปเลย
สุริชันโอ้สุริชันน้อง
พี่เสือ ตายแล้ว เป็นอะไร
สุริชัน
อะไรของพี่เนี่ยฮะ
สุริชันกูร้องไห้มามึงเห็นไหม
ร้องไห้
กูร้องไห้มามึงเห็นไหม
ร้องไห้อะไรของพี่ไม่เห็นมีน้ำตาสักหยด
ที่หน้ากูนี่ไง
ไหนเราไม่เห็นมีเลย
ก็เนี่ย
ไม่มีก็จะเห็นอยู่มันไม่มีเนี่ย
ไม่มีได้ไงเพิ่งเติมมาเมื่อกี้เนี่ย
อะไรนะ
มี
ไม่มี เล่นอะไรเนี่ยฮะ
งั้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวไปเติมน้ำตาก่อน
ว่าไงบ้าง
พี่ลึกคน
เขาไม่เชื่อว่ะ
เสือนี่
ทำไม
บอกไม่เห็นมีน้ำตาเลยมันเป็นละอองไงวิ่งไปโดนลมปุ๊บมันก็แห้งแล้ว
เออ
อะไรอย่างงี้เดี๋ยวลาดตั้งแต่หัวลงมาเลย ลาดหัวเลย
ลาดหัว มางี้มางี้
โอ้เดี๋ยวโดนหน้าเขา
ตรงนี้ไม่มีปลั๊กไฟว่ะ
ฮะ
ตรงนี้ไม่มีโคไฟเดี๋ยวไฟมันดูดออกมาตรงนี้
ไม่ดูดหรอกมั้ง
ฮะ
ไม่ดูดหรอก
มึงรู้ได้ไง
มันไม่มีหลอด เมื่อกี้ไม่ค่อยหาเลยนะ
มุกมันเก่าแล้วใครจะมาขำ
ไปตรงนี้ดีกว่า
นี่ตรงนี้ตรงนี้ได้
เปียกมันกระเด็น
ไปยี่ตรงนี้นี่ไง
โอ้เดี๋ยวมันโดนไฟมานี่
โดนไฟแล้วเป็นไรกัน
อย่าดื้อเลย เร็วๆเขา
ตอนนั้นไง
อย่าให้มันช้าเดี๋ยว นี่ โอ้ นี่ นี่
ขา
ได้ด้วยเท่าไหร่คะ
ไปเลยไปเลย
ฮะ
ไปเลยไปเลย เชียร์แล้วมึงเชื่อกูเชียร์
พี่เสือก โอ๊ย นี่ เป็นอะไรเนี่ยโอ๊ยเปียกหมดแล้ว
หนาวน้ำตา
มาน้ำตา จะบอกว่าร้องไห้
ใช่
ร้องไห้เลยพี่เปียกถึงหัวถึงหูไปหมดแล้วเนี่ย
กูวิ่งมาเร็ว
ไม่เชื่อหรอกไปตกน้ำที่ไหนมา
ไม่เชื่อไง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแกแล้วคนหาแล้วน้ำตาไหลยากนะ
ไอ้ผ้า
เชื่อ
ต้อมบอกพี่บ่นมาดิ
สักนิดนึง
ไม่เชื่ออย่าลูกหมาตกน้ำ
บ่นพี่บ่น
นิดเดียว
ไม่เชื่อ ไปหลอกเด็กเถอะ
งั้นมึงรอก่อน
เปียกไปหมดแล้วเนี่ย
ไป เฮ้ย
อะไร
เขาไม่เชื่อกูแก
ทำไมอ่ะ
บอกน้ำตาอะไรขึ้นไปอยู่บนหัวกูบอกวิ่งมาเร็วก็ไม่เชื่อกู
เออ แล้วมึงเอาไง
อย่างงี้เดี๋ยวตาเข้าไปกลิ้งนั่นในขวดเลย
มึงพูดจริงไหมเนี่ย
เอาขวดมา แล้วเปียกๆ น้ำเย็นซะด้วย เดี๋ยวตาแข็งนะ
อ่ะตาแข็งยายก็ยิ้มเลยดิ เป็นไร
ช็อต
มุกไม่ว่าขำเขาขำช็อตมาโอ้ว่า เจาะหัวเนี่ย
เจ้าหูมา
วันนี้ซื้อรองเท้าใหม่
ถุงเท้ามา
เออ ผมเปียกชุดกูเลย
อ๋อ น้ำเลยวะ เอ๊ะ โอ้
เอาละครับ
พี่เสือก
เฮ้ย
เป็นอะไร พี่เสือกเป็นอะไร พี่เสือกเป็นอะไร
เผ็ดตา
เจ็บตา
ช่วยด้วย
พี่เสือกนี่พี่ร้องไห้นี่ ดูสิเนี่ยน้ำตาพี่อะไหลมาเป็นเม็ดพริกเลยพี่
ไอ้เหี้ยแล้วก็อะไรใส่อ่ะ
เป็นอะไรบอกฉันสิ
เป็นไร
ฮะ
เป็นไรเป็นไร
ขอน้ำหน่อย
นี่น้ำนี่น้ำนี่น้ำนี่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 
น้ำขอน้ำ
โอ้โห
ฉันร้องไห้ทำไมอ่ะ
พี่เล่นอะไรเนี่ย โอ๊ยเข้าตาด้วย
ไม่ได้ตั้งใจแค่เจตนา
กูร้องไห้ทำไมเนี่ย
แล้วคนรูปร่างกันโดนน้ำหมดแล้ว
เฮ้ยกูมีเรื่องจะบอกองค์นรสิงห์หน้าปานอ่ะทรงสวรรคตแล้ว
ถึงกับตกใจครับพยายามจะวิ่งไปดูครับ
ทำไม
ยังไปไม่ได้ผียังไม่รู้ตัวเลย
พี่เสือก แสบตา